สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันที่ 208 แล้วนะครับ
นี่จะเป็น ได้
วันที่ 208 เนี่ยนะครับ อ๋อ ชิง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  ชิงชิง ปาปาถ่ายคลิปอยู่นะ ชิงชิงนะ <laughs> วันที่ 208 เนี่ยนะครับ ก็จะต่อจาก เมื่อวานเลยนะครับ คือผมได้แชร์เกี่ยวกับเรื่อง เวลานะครับ ความสำคัญของ ต้นทุนเวลานะครับ ซึ่งเราทุกคนมีเท่ากันนะครับ
ตก
แต่แล้วก็เราทุกคนมี 24 ชั่วโมงเท่ากันนะครับ แต่อยู่ที่เราจะสามารถ จัดสรร ได้อย่างไรนะครับ ต้นทุนเวลา ไปไกลๆดีกว่า มีเด็กกวน โอเค แล้วก็ ต้นทุนต่อมานะครับ ก็คือ ต้นทุนความรู้นะครับ อันเนี้ยเราทุกคน จะมีไม่เท่ากันแล้วนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถ จัดสรรเวลา ที่จะหาความรู้ได้อย่างไรนะครับ โดยการจัดสรรเวลานะครับ เห็นใช่ไหมฮะ ว่ามันมาจากต้นทุนตัวแรกนะครับ ที่สำคัญมากคือเวลา แล้วก็ต้นทุนตัวที่2คือความรู้นะครับ ส่วนต้นทุนตัวต่อไปนะครับ คือตัวที่3นี่ครับ เป็นตัวที่สำคัญเหมือนกันนะครับ สำคัญทุกตัวนะครับ <coughs> ตัวแรกสำคัญที่สุดนะฮะ และต้นทุน ที่3นี่ก็คือต้นทุน กำลังนะครับ หรือว่าแรงนะครับ ต้นทุนกำลังหรือว่าแรงเนี่ยสำหรับคนที่ ไม่มี เขาเรียกไม่มีเงินหรือว่าไม่มี เครื่องมือหรืออะไรเนี่ย เราสามารถใช้แรงของเราได้นะครับ คือ ถ้าเรานะครับ จะทำอะไรก็แล้วแต่ยกตัวอย่างเช่น โทมัส เอดิสันแล้วกัน ที่ประดิษฐ์หลอดไฟใช่ไหม ที่ จัดสรรเวลานะครับ เพื่อที่จะ ผลิตหลอดไฟนะครับ ก็เลยหาความรู้มานะครับ หาความรู้มาทำ หลอดไฟนะครับ ทำหลอดที่1ไม่ได้ หลอดที่2ไม่ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ครับ ใช้3อย่างนะครับ ที่ผ่านมาก็คือใช้เวลานะครับ เวลาระยะ ยาวนานในการค้นคว้า แล้วก็ใช้ความรู้พัฒนามาเรื่อยๆ และใช้ กำลังใช้แรงนะครับ เหมือนเช่นกันนะครับ เช่นกัน พี่น้องตระกูลไบร์ทที่ ผลิตเครื่องบินก็เช่นกันนะครับ ใช้ต้นทุน3อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ อยากทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ จัดเวลาให้ได้นะครับ ต้นทุนตัวที่1นะครับ แล้วก็ต้นทุนตัวที่2นะครับ หาความรู้ และต้นทุนที่3นะครับ ลงมือทำนะครับ ด้วยสิ่งที่เรามีอยู่นะครับสองมือของเราสองปากของเรา แล้วก็ สอง เท้าของเราอะไรจ๊ะ ไม่ดีดี น่ารักดี <laughs> อยู่กับปลาเนี่ยแหละไม่เป็นไร โอเค เราก็วันนี้นะครับผมแจกไปละ3ต้นทุนนะครับ ก็คือต้นทุนเวลาแล้วก็ ต้นทุน เดี๋ยวต้นทุนเวลาต้นทุน เวลาต้นทุน ความรู้นะครับ แล้วก็ต้นทุนกำลังนะครับ จะไม่มีข้ออ้างนะครับ เพราะว่าจะไม่มีข้ออ้างนะครับว่าไม่มีทุนนะฮะผมแจกทุนให้กับทุกท่านแล้วนะครับ ไปลงมือทำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาแจกต้นทุนที่4กันนะครับบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายสิคะบ๊ายบายไพบินบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย